สวัสดีครับ FC สาวน้อย FC หล่าอุ๋งอิ๋ง เป็นจังไดครับมื้อนี้ได้เบิ่งคลิปหยังแหน่บ่มื้อนี้ มื้อนี้ผมก็เบิ่งเมิดมื้อพี่น้องเอ้ยก็คลิปอีหล่านั่นล่ะพี่น้องเอ้ยคลิปอีหล่าที่ไปเนาะ ไปเวิร์กพอยต์เนาะมื้อนี้เนาะไปกับไปเฮ็ดหยังฮู้บ่ครับผมก็คือคงสิฮู้กันซุคนแล้วนะครับพี่น้องก็ไปก็ไปถ่ายหมอลำไอดอลเนาะก็เบิ่งอีหล่ากับไอ้บอสโจอยู่นั่นน่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งไงก็คือว่านั่นแหละเห็นบ่ครับพี่น้องไอ้ หมอลำไอดอลนะช่องหมอลำไอดอลน่ะเนาะเพจน่ะเนาะก็คืออยู่บ่ได้ครับพี่น้องถึงขั้นกับว่าไปถ่ายอีหล่าอุ๋งอิ๋งกับบอสโจมาลงในเพจ เพิ่นน่ะนะเบิ่งเลยครับพี่น้อง คิดเบิ่งดิครับที่ถ่ายมาลงนี่นี่เพราะหยังครับเพราะว่ามีคนเบิ่งมีคนติดตาม นี่แหละที่ว่าเป็นหยังเขาถึงเอาอีหล่ามาทุกคลิปทุกทุกเทปเลยเนาะพี่น้องเอามาทุกเทปเลยรอบนี้อีหล่าบ่ได้คืองวดที่ก่อนงวดก่อนนะครับพี่น้องถึงว่าเจ้าของบ่ได้ เอ ตำนองว่าบ่ได้ไอ้แบบจังใดล่ะบ่ได้ อันนั้นของ เจ้าของนะนะของไอ้เขาเอิ้นหยังน่ะโอ้ยเนาะพี่น้อง คิดให้แน่เออทีมเจ้าของนะครับพี่น้องถึงสิแม่นบ่แม่นทีมเจ้าของออกจังซี่อีหล่าก็มาเพราะว่าหยัง เอาง่ายๆก็คือผมความคิดผมก็คือสิดึงเรตติ้งนั่นล่ะครับพี่น้องเพราะว่าอีหล่าน่ะเฮ็ดให้เรตติ้งดีอยู่แล้วเพราะถ้าอีหล่าอยู่นำแล้วคนก็สิท่าเบิ่งหลายจังซี่เนาะคนก็สิเบิ่งซุมื้อ บ่แม่นแบบว่าเป็นบางคลิปบางไอ้ตอนสิเนาะคันเบิ่งซุมื้อครับถ่ายลงแบบอีหล่ามีซุมื้อซุมื้อนี่คนก็สิไปเบิ่งซุมื้อนี่แหละครับพี่น้อง เบิ่งแล้วก็มีความสุขอยู่แล้วครับพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อมื้ออื่นบ่ครับจังไดผมก็บ่ฮู้เป็นวันศุกร์มื้ออื่นแบบว่าครับ สิว่าเขาสิถ่ายเนาะถ่ายลงไอ้ช่องยี่สิบสามน่ะน่าจะเป็นมื้ออื่นเนาะ เวิร์กพอยต์ไปฮู้แน่ก็ตอบมามาได้แน่เด้อครับพี่น้องตอบมาแน่ไปฮู้แน่ว่าแม่นมื้ออื่นบ่ที่เขาสิลงช่องอะเนาะ อันนี้ผมก็ยังบ่มั่นใจผมก็บ่แน่นอนแต่ฮู้แต่ว่าอีหล่าเอ่อไปถ่ายมื้อนี้ก็ นั่นล่ะครับพี่น้องแล้วก็งานนี้ครับพี่น้องโอ้ยมีแต่ระดับดังๆเลยครับมาเป็นกรรมการ ผมเบิ่งๆแล้วโอ้ครูสลาจังซี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งดิครับรายการนี้ครูสลามาเป็นกรรมการนำจักสิเป็นกรรมการจังใดสังนั้นก็เฮาก็บ่ทันเห็นเนาะครับพี่น้องว่าเป็นจังใดว่า คนที่เลือกนะแม่นแบบกรรมการหรือว่า ไอ้โค้ชเนาะก็ถ้าเบิ่งเอาว่าคนที่เลือกน่ะคือไผจังซี่ หรือบางเทื่ออาจสิแบบว่าโค้ชไอ้กรรมการน่ะเลือกก่อนก็ได้ครับพี่น้องแล้วโค้ชก็มาเลือกในท้ายจังซี่เนาะ เพราะว่าก็สิเอาคัดเสียงดีๆมามาก่อนเพื่อสิบ่ให้มีคนว่า ว่าว่าแบบว่าเอาบางเทื่อก็สะอาดแบบว่าคันเป็นญาติเจ้าของเนี่ยคนก็สิได้บอกว่าเอาแต่ญาติเจ้าของเขาจังซี่เนาะมันก็เลยเอากรรมการแบบดังๆแบบเก่งๆสิเนาะครูสลาสิโอ้ยเบิ่งแล้ว ผมอยากเบิ่งแหละครับว่ามันสิเป็นจังใดครับ เพราะถึงยังยังถึงอยากเบิ่งเร็วหนึ่งมีหลาอุ๋งอิ๋งสองมีครูสลาสิเบิ่งแต่การตอบโต้เว้าของอีหลาสิเป็นจังใดจังซี่เนาะครับพี่น้องผมอยากเบิ่งแฮงอยากเบิ่งคักเลยครับคันมื้ออื่นเนี่ยคันมันถ่ายทอดหกโมงสิแน่นอนครับมันมีช่อง YouTube ของไอ้ช่องยี่สิบสามอยู่แล้วเฮาเนี่ยเบิ่งสบายเลยครับพี่น้องเพราะผมเคยเบิ่งอยู่แบบมันเบิ่งสบายเลยมื้อนี้มันมีช่องของ YouTube อยู่แล้วสบายครับพี่น้องจังใดก็ขับรถก็เบิ่งไปได้นี่แหละครับครับพี่น้องก็จะจะมีความสุขนำกับการเบิ่งของอีหลาเนี่ยนะครับพี่น้องแล้วก็ไผสิเหลือแน่เนาะไผสิเหลือไผสิอยู่ก็เฮาก็ถ้าเบิ่งมื้ออื่นนะครับพี่น้องว่ามื้อมื้อมื้อที่เขาอัดเทปมื้อนี้ได้ตัดสินหยังบ่จังซี่เนาะก็ถ้าติดตามจังใดก็เฮาก็ติดตามอีหลาอยู่แล้วถึงอีหลาสิไปเล่นไสอยู่ไสเฮาก็ติดตามอยู่แล้วครับพี่น้องเพราะว่าเฮาก็เป็นสนับสนุนอีหลาเนาะคอยเชียร์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือว่าสาวน้อยจังซี่เนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่เฮาก็คอยสนับสนุนอยู่แล้วคอยเชียร์อยู่แล้วผมนี่ที่เฮ็ดคลิปนี่ผมก็ผมตั้งใจว่าสิเฮ็ดแต่เกี่ยวกับอีหลากับสาวน้อยนี่แหละครับพี่น้องบ่ได้เกี่ยวที่ไปยุ่งกับหยังแต่มื้อหน้าอีกดนไปนะอันนั้นบ่แน่นอนครับพี่น้องเพราะว่าเฮามื้อนั้นอาจสิเป็นจังไดเฮาก็บ่ทันฮู้แต่ตอนนี้ก็เอาอัดคลิปไอ้หลาเล่นเว้าเรื่องคลิปอีหลาไปก่อนเพื่อสิเป็นแบบจังไดล่ะก็เริ่มต้นเฮาก็มาทางนี้แล้วเนาะมันก็ต้องตามไปนั่นแหละครับพี่น้องจังใดก็คอยติดตามคอยเบิ่งคอยแย่งผมแน่เด้อครับพี่น้องช่องแท็กซี่หลงทาง Channel กับช่องแท็กซี่หลงทางช่องใหม่ก็จังใดก็ให้ไปติดตามช่องใหม่ให้ผมแน่ครับพี่น้องเพราะว่าผมสิได้เกิดช่องช่องลักนี่ช่องใหญ่เนี่ยไอช่องที่ผมมีอยู่นี่คนติดตาม หกพัน คนเนี่ยคันผมขอรายได้บ่ได้ผมก็คันมีคนติดตามอีกช่องนึงผมอาจจะไปเฮ็ดช่องนั้นนะครับพี่น้องช่องนี้ผมก็เฮ็ดไปสองสองช่องก่อนแล้วกะว่าให้มันเดือนนึงก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะผมว่าน่าสิมันเกี่ยวกับติดลิขสิทธิ์มือวันที่ยี่สิบแปดนะครับที่ว่าไปไลฟ์สดแล้วคนเบิ่งรวมๆแล้วคนเบิ่งทั้งหมดอ่ะ แปดหมื่นแปดพัน นะครับพี่น้องรวมๆได้ครับบ่แม่นว่าคนมาทีเดียว หมื่นแปดพัน บ่แม่นนะครับรวมทั้งหมดแล้วที่คนเบิ่งน่ะคือ หมื่นแปดพัน นั่นแหละแล้วก็มันก็ติดลิขสิทธิ์แล้วมันก็บอกว่าบล็อกลงคลิปบ่ได้สินะครับพี่น้องมื้อนั้นผมลงคลิปบ่ได้เลยมันโดนบล็อกโดนหยังเนี่ยเนี่ยก็พอผ่านมากอ่ะได้ลงได้ลงหยังก็จังใดก็เดี๋ยวจะรอเบิ่งก่อนครับสักเดือนนึงนี่ลองสมัครเบิ่งว่าสิเป็นจังใดแต่ก็บ่ฮู้ว่าชั่วโมงผมสิลดบ่บ่ฮู้อันชั่วโมงลดแล้วมันสิสมัครได้บ่อันนี้ก็บ่ทันฮู้เด้อครับพี่น้องแต่ผมก็คิดว่าถึงมื้อนั้นมันก็คงสิบ่ลดดอกหรือก็อีกสักเดือนสองเดือนก็ได้ครับพี่น้องจังใดก็คอยเฮ็ดไปเนาะแล้วมื้ออื่นก็ เฮาก็ถ้าเบิ่งไลฟ์สดเนาะอีหล่าไลฟ์สดขายกาแฟอีหยังนะผมก็ลืมแล้วว่ากาแฟโฉมหยังนะผมลืมแล้วครับหมู่ลืมซื้อมันครับกาแฟหยังเนาะลืมแล้วนี่นี่นึกบ่ออกกาแฟหยังไอ้สิเบิ่งก็เบิ่งบ่เห็นเนาะครับพี่น้องผมสิเบิ่งเบิ่งว่าที่ผมเบิ่งเบิ่งมือมือหนึ่งอ่ะไหนลูกเออยู่ไหนนะที่พ่อดูผ่านมาดูได้ผมพูดได้คู่ของพ่อช่องพ่อมันพูดได้อยู่แล้วไม่ต้องไปซีเรียสเอาง่ายๆก็คือมืออื่นก็เป็นการไลฟ์สดเอ่อกาแฟกันละกันครับพี่น้องอย่างใดก็ไพ่หูก็ตอบมาแน่ได้ครับเด้อตอบในนี่ตอบมาแน่ตอบให้หูว่ามืออื่นเอ่อกาแฟหยังก็ตอบมาได้บอกบอกมาได้เด้อครับพี่แต่ใครหูจังใดก็เฮาก็ถ้าเบิ่งเนาะในไลฟ์สดมืออื่นว่าช่องใดก็แล้วก็ถ้าเบิ่งว่าเสื้อว่าช่องใดก็ตามไลฟ์ช่องใดก็ตามแล้วก็จะไปเขาไปหาอีหล่าครับไปเฟซอีหล่าน่ะมันก็สิมีแชร์จังซี่เนาะครับพี่น้องอีหล่าต้องแชร์อยู่แล้วหรือก็บอสโจแชร์อยู่แล้วเฮาก็ถ้าเขาไปเบิ่งตรงนั้นจังใดก็เฮาก็ติดตามเนาะแล้วก็ติดตามไอ้รายการหมอลำไอดอลของอีหล่าส่วนไอ้สาวน้อยเดอะซีรีส์เนี่ยก็เบิ่งมื้อนี้ก็ตลกอยู่ครับ <laughs> มื้อนี้ก็อาจจะเป็นแบบน้ำจิ้มเนาะอีหล่าบ่ทันมามันเป็นน้ำจิ้มเฮาก็เบิ่งแบบน้ำจิ้มไปก่อน <laughs> มีความสุขตลกไปหน่อยนึงเออตลกขำอยู่พอได้เบิ่งอยู่ตอนนี้ผมเบิ่งเบิ่งแล้วรู้สึกว่าคนเบิ่งไป สี่หมื่น กว่าคนแล้วครับพี่น้องจังใดก็คอยติดตามกดเบอร์กดไลค์กดแชร์แน่เด้อครับพี่น้องมื้อนี้บ่มีหยังหลายสวัสดีครับ